เอ้ย
แน่ปะนี้เอาใช้ยกได้ไหม
ยก
เดี๋ยวใช้ไฟยั่งไฟมดอันนี้ เอา ตัวเด้
มา
เอาโชคดีปีใหม่ช่วงท้ายปีเก่าอยู่ดีแม่งเอา ได้ผู้บ่าวก็หาแถวนี้แหละ อยากได้ เอาอีกแกตตัวนี้อีก แกตตัวนี้ก็เท่คือเก่า เบิ้งนับเบิ้งมีจักป๋องแกต หนึ่งป๋อง สอง <coughs> เช็ดเดือดต้าได้ทุกคนเลย นี่ อาหารการกินกะได้หมอนี่ละเช็ดหมอนี่เป็นนะ <laughs> เอา ก็จะได้ตัดนะทุกคนบางช่วงบางตอนเอา ทีมงานเขานั่น ถือว่าจัดการนะ ทีมงานมืออาชีพพี่เดือต้าทุกคนเลย เฮ็ดตาเป็ด
ประมาณ
กาตาเป็ดมั้ยจ๊ะ กาทายใกล้ว่าได้ยันมันเรื่องทุกคนเลย เราเบิ่งใกล้ๆเอาเนาะหลายคนได้ ทีมงานนะ ส่วนผู้สาวเพิ่นเมื่อบ้านใกล้ทุกคนเลยเพิ่นกลับแล้วซะบ้านน้องเพิ่นก็ใกล้กับบ่ต่ำกว่า7-8
จะฮู้ว่าผู้สาวจะกลับนะ
สาวประคูณ
อย่าเอานะ
เราเห็นความหล่อของข่อยเราจึงกลับ
อย่าเอานะพูด <laughs> ทุกคน เนาะ บ่ฮอดบ่ป้อง
ประมาณอยู่
ฮะ
3-4 ลักนะ
3-4 ลักบ่ ถือไก่สมควรเนาะบัดยามพ้นได้มาแบบใดสมมุติสิมาพี่ได้มาบ่
บ่เคยมา
อ๋อ
ออกเนี่ย
ก็สิไปเมืองนี่ไปทางพุ่นเลย
ทางบ้านเก่งจิบ
โอ้ทางเก่งจิบเนาะ
โพไซ
อ๋อเข้าโรงเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้เนี่ย หรือออกแล้วอยู่ห้องใดก่อน
ม.4
ม.4 ม.4 น่ะกระป๋องบ่ อ๋อ เอาได้ชื่ออะไรก่อน ลายชื่อแล้วบ่เนี่ย
ตัดอนาคต
<laughs> กราบทักทายสบายดีบรรยากาศตอนเช้านะทุกคนก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ้านลงเงินวิถีชาวบ้านเก่าเช่นเดิมนะ ก็เมื่อนี้ก็เฮาก็กำลังเกี่ยมทาหมู่ทุกคนมาเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่ที่เฮือนเฮาว่าจ้ะ <laughs> ก็บรรยากาศก็อยู่ห่มขามเนี่ยทุกคนเลย นี่กำลังเกี่ยมทาหมู่ นัดกันว่าตอนเช้านะ 7-8 โมงนี่ละ เบียร์นี่ก็เอามา2แก๊สนะ เต็มแก๊สนะ เบียร์เวียดทุกคน มีเวียดนาม รสชาติของมันก็ กินมันกินง่ายมันไม่อยากขมไปเลยนี่อันนี้ก็แก๊สหนึ่ง มันไม่อยากขมทุกคนเลย หนักแต่นะ ก็ซื้อมา2แก๊สทุกคนเลย นี่ ซื้อมากินก่อน2แก๊สถ้าพ่อๆก็ไปเอาใหม่ แล้วก็เป็ด2โตเกี่ยมแล้วก็ซีนโลหนึ่ง ซีนควายทุกคน เด้เป็ด2โตเป็ดผู้ ซื้อโตละ200,000ตัวหนึ่ง210,000 220,000ตัวนึง อ่ะเฮาก็เกี่ยมสถานที่ ก็ถือว่ามื้อนี้นี่จังว่าอิงตามสถานการณ์นะทุกคน ว่าสิกินถึงส่ำใดส่วนหลายกับบางทีก็หมดมื้อพุ่นละน้ำก้อนนะเนี่ย นี่สิแช่ใส่บนนี้นะ บ่เป็นสารวัตรทุกคนนะ น้ำก้อนแช่ให้มันเย็นกินง่าย เด้ สิเอาน้ำก้อนใส่อีก ให้มันเย็น แล้วก็สิเอาน้ำใส่ได้ ใส่ในกระติกไว้ก่อน เบิ่ง ตัวนี้ก็สีเท่นี่เด้อทุกคน เอาอีกแก๊สตัวนี้อีก แก๊สตัวนี้ก็เท่คือเก่า เบิ่งนับเบิ่งมันมีจักป๋องแก๊ส หนึ่งป๋อง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16เบิ่งสินับ16 17 18 19 20พอดี24ป๋องทุกคนเลยแก๊สหนึ่งมี24ถือว่า24ป๋อง ก็สิแช่ไว้ ถ้าหมู่มาพอจ้ะ เขาเป็นชื่อว่าเจ้าภาพสถานที่ เดี๋ยวก็เกี่ยม <laughs> เกี่ยมท่าหมู่ พอชื่ออยู่เมืองบ่นะเบี้ย ถือว่าแก๊ส150,000 โอ้แข็งอ่ะจะทับเอา อันนี้ก็เกียบตู้นี่ ตู้เบสได้ทุกคน ไปเก็บไว้ อันนี้ก็สิเก็บผักอยู่นี่ทุกคนเลย กำลัง ปลูกใหญ่ไว้ซะ ปลูกกำลังใหญ่ ยังบ่ได้เก็บจักเทื่อได้ก็สิลองมื้อนี้ละเนี่ย มีผักบัว ปอกหอมป้อม แล้วนั่นก็ผักกาดนะทุกคน เอามีแต่ทาเบิ่งทีมงาน ทาทีมงานมาทุกคนจึงเริ่มเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะว่าสิเฮ็ดอะไร แต่ถือว่าเกี่ยมทา ทีมงานมาทุกคน นับแต่สถานเถาะสถานที่นี่ดังไผ่ก่อไผ่ไว้นะ บางอย่างนี่ก็ไปชื่อทานนะทุกคน ชื่อทานแล้วก็เกี่ยมนี่ละ ปัดขี้หยุขี้เหงื่อ <laughs> ก็ถือว่า มันบ่ค่อยมีเวลาแล้วก็มาเกี่ยมเอามานี่ทุกคนเลย เป็นน้ำปูน้ำปลาเป็นผักเอาในสวนครัวนี่ กกมะขามนี่ก็ว่าสิบัก มันใกล้เฮือนแล้วก็เลยยายอดแบบนี้แหละทุกคนเอาไว้ห่ม พอจากได้กกไม้ว่าซะ เฮือนก็ที่แรกว่าสิปกออกมายับออกมานี้ ขึ้นไปขึ้นมาแล้วก็เลยว่าปกเลกต้นไม้บ่อยากบักมันทิ่มทุกคนเพื่อมันสิใหญ่ซำนี้ถือว่าพอแห้งนะเฮาอยากได้ห่มนะ แล้วก็ปลูกกระท่อมอยู่นี่เนี่ย ก็ปลูกนอนดินช่วงยาม ฮ้อนไว้ซะ ก็เลยตกมายามฝนก็เลยเอาไว้เครื่องไว้พวกผ้าใบเป็นหยังเอาไว้นี่ อันนี้คือจะเป็นสถานที่บอนเฮ็ดกินนะสบายทีมงานช่วยกัน กระตู้ในกระซ่าไกว้ทุกคน <laughs> เป็นตู้เบสน้อยกระดังได้พอสมควรทุกคน ก็สถานที่พอชำนี้ นำกินนี่ก็ไปซื้อเอาทุกคนเลยถ้าทีมงานมาแล่นไปซื้อเอาอยู่ห้านเขา การนำกินก็มีอยู่แต่ว่ายัน <laughs> ทีมงานเขาเคยกินน้ำสะอาดแล้วเขาก็กินบ่ได้นะ ส่วนเฮานี่ได้หมดได้น้ำนะก็น้ำอันนั้นละมันก็ยังออกขุ่นๆจะหน่อย <coughs> นะ เพราะว่าเขาขวัดนะ เขาขวัดบ่อน้ำมาให้มัน เลิกมันก็เลยขุ่นเมื่อนะ มันก็ใกล้แน่ก็เลยเอานะก็กินได้อยู่สำหรับเฮานะ ก็ส่วนทีมงานยันเขาเพชรยันกินบ่ได้ว่าซะ เฮากินได้หมดก็เลยซื้อน้ำสะอาดเทียบทา ก็ถือว่าดอกไม้กล้วยไม้เนี่ยเฮาปลูกไว้ตั้งแต่ บ่ต่ำกว่า10กว่าปีทุกคนเขาเลี้ยงไว้นี่หลายแต่ก่อนหลายแล้วบัดนี้ เด็กน้อยเขาเอาไปซะเขาเห็นแล้วเขาเอาแล้วก็ยังเหลือตัวนี้แหละนี่ กล้วยไม้กำลังดอกเห็นบ่ กำลังดอกกำลังจูบนะ อันนี้ก็เอามาปลูกหมดนะกล้วยไม้มีแต่เต็มหมดนะ ดอกเพิงลำเทียนตัวนี้เขาเอิ้นนะ นี่ ตัวนี้ละใบลายใบแทรกตัวดอกเพิงตัวนี้ อันนี้ตัวพีตะโขน ตัวพีตะโขนนี่ก็ บ่แม่นอันนี้ เขาเอิ้นว่ากก มีหยังละหางกระหอก พีตะโขนแล้วตัวนี้นี่ตายละบ่เป็นทุกคน ถือว่าปลูกทั่วไปบ่ได้มันสิเกิดตามธรรมชาติเท่าคนมาปลูกสิต้นไม้ที่มันบ่เกิดแล้วมันตายนะนี่คือต้นขามเห็นบ่ ตัวนี้เราออกมาแต่ต้นม่วง กกปีตะขนแต่ก่อนมันงามมันเป็นหางยาวออกมาพี่ แล้วมันตายมันบ่อยู่ทุกคน อันนี้เป็นดอกเพิงพวกดอกเพิงเขาแบ่ชุบนี่ เขาก็ปลูกมาเนี่ย แล้วก็มันก็เริ่มจับโต ก็หลายหลายแนว เบิ่งเสียให้ ทุกคนได้เบิ่งนำกัน อันนี้ก็ดอกเพิงใบลาย แต่ว่าเป็นโต ฟูตัวนี้นะ มันก็เริ่มจับโตแต่ตัวนี้นี่ จับแต่มันหนักเกินนะครับน้ำหนักก็ได้มันก็ งอยลงแต่มันก็จับได้หากมันแตกกิ่งเห็นบ่ ตุ๊กแกนี่ตุ๊กแกนี่ตัวนี้อยู่ตั้งแต่นะพอได้หางมัน บักใหญ่นึงตุ๊กแกนี่ <laughs> เอาถือว่า กาชีทาทีมงานมาทุกคน ทุกคนก็มาแล้วผู้หนึ่งได้ผม <laughs> ไล่ทุกคนจนเท่าแล้วก็ยังไงทุกคนเลย กาเช็ดกินซอยเนื้อนะซีนงัวเมื่อวานนี่แหละ ผมเป็นซีนงัวซีนควายนะ นี่ทายก็ระวังเถอะทุกคนเลยถ้าเปิดออกนี่ติดเดืองคักๆ <laughs> กาชีปิ้งชำล่าหมอว่าชีปิ้งชำล่านะ ก็ถือว่ามาแล้วผู้หนึ่งก็ยังอีกทยอยมาเทือละคนเทือละใดนี่แหละทุกคน ต้มน้ำลวกเป็ดทุกคนเลย ทีมงานยังบ่มาครบอยู่ยังมาผู้เดียว ถ้าทีมงานมาครบเราจะเฮ็ดช่วยกัน ถือว่าเป็ดสองโตเป็ดผู้บักใหญ่ทุกคนนะ ซื้อตัวหนึ่ง200,000 200,000 กีบตัวหนึ่งอัน220,000เอาถือว่ากินก่อนสองคนทุกคนอุ่นท้องก่อน นี่ ถือว่าปิ้งชำล่านะปิ้งเนื้อชำล่าทุกคน ชิ้นควาย เอา อันนี้เบี้ย ก็พุ่นกระแมน เอานะ โตนะ เนี่ยสองคนกับเมานะ หมดปองหนึ่งสองปองแล้วปองกี่สอง เป็นอะไร บุย เป็นอะไร
เจ็บคอ
เจ็บคอ แป๊บเห็ดคอ
ง่ายจะคืนนี้
กินข้าวอะไรต่อ ทุกคนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะ
เอาแล้ว บ่ได้ลงช่อง YouTube
ก็
อย่า
เริ่มมา 3-4 คนนะ
ลบนาวเด้อย่าเบ้านาวก็ช่องเนาะ
<laughs>
นายเขาเห็นแล้วมีต้องการไปลงช่องเขา
ก็เฮาก็ยังดีทาทีมงานมาอีกบ่ใช่ชิมีบ่ทีมงานก็ยังชิมาอยู่นะทุกคนเริ่มทยอยมา
จ้าจ้าจ้าสบายดี
ก็ถือว่ามื้อนี้วันที่ 31
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เตยเสด็จ
เอา
เอาเลยเข้าสู่ช่องลำเงีนเนาะสวัสดีแฟนคลับทั้งหลาย
สบายดี เด้ ตอนนั้นก็ จักแนวใดละครูเพิ่นอะไร <laughs> มาเอากัน
พวกนี้คนเถื่อนนะพวกนี้
อาจจะได้ก็แนวทุกคนก็เฮาก็สิปิ้งเนื้อก่อนนะ
ก็ไปนำทางแล้วชวนกัน
กาเป็ดนี่ก็ยังอยู่ได้เอาเบิ่งจังหวะก่อนกินตัวนี้ไปก่อนเฮาใช้ทานก็สิปิ้งเนื้อก่อนอุ่นท้องก่อน ก็ถือว่า
คนละสองสอง
9โมงแล้วนะทุกคน9โมงก็ <coughs> สิทาเป็ดทาหมูมาพร้อมกันว่าซะ เบิ่งดักไฟก่อน ไฟนี่สิหมดมาแล้วทุกคนเด้อ เอาอ่านข้องข้อในผ้าเช็ดมือเด้อนี่ บ่แม่นว่าเพียงนะ <laughs> เอา เช็ดเลือดตาเด้อทุกคนเลย นี่ อาหารการกินกะได้หมอนี่ละเช็ดหมอนี่เป็นนะ <laughs> เป็นบ่ตัวเห็ด
เฮ็ดมั่วไปเลยนะ
เห็ดมั่วไป ให้มันก้อนได้เว้ย
เออ
<laughs> ได้ทั้งเซฟห้องได้เซฟห้องมาช่วยงานวันนี้ได้มารวมกันนะสบายดีสบายดีเอา
สบายดี
<laughs> เซฟห้อง อันนี้ก็ต้มน้ำใบคือเก่าข้างไว้เตายานะทุกคนเลย โอ้ตลาดน้อยเขาได้นี่ เดี๋ยวมียังเนาะ
โอ้ยมันก็หมดแล้วมีโทรถนี่แหละ
มีแตรถปลาตัวเขา
นี่มาที่แกทางนี้ได้เหมือน
แมนแมนแมน
ชิเมาหมดรถ
ฮะ
มียังอันนี้
ไม่ยังน้ำหวาน
น้ำหวานแตก
มันก็โอ้ยสารพัดมันสิเป็นแล้วเนาะ
บ
ของน้ำหวานเทศ
อาหารกันกินทุกคนในตลาดน้อย
เละ บอ
มีเนื้อมียัง
ขนมหมดแหละยังทอน้ำหวานหันกับกระดูกอันนี้กระดูกยังมีอยู่อันนี้หอยเรือของข้าพเจ้าสิเอาเมื่อต้มมาแล้ว
เพิ่นได้ขายดีเนาะมัน อ๋อ มีหอยเดือ อ๋อ
ข้าพเจ้าก็เลยกินแต่หอยเรือและตุแต่ละมือ
น่า
นะ เอาหอยเรือเป็นอาชีพ
หอยเดือเป็นอาชีพเนาะ
เอาขอบใจขอบใจ
จะคอยไปคอยมาเป็นหอยเดือ
โดย
<laughs> คักคักคัก กาพะเลาะมาแต่เช้าโอ้ได้ขายดีเนาะจักบ้านจะไปเนี่ย
อาหารตุ้ยเลย
เขาถ้ามันแจ้งมากะไลหินแตกมานี่เลยไล่เอามันก็หาบ้าน
อ๋อ หาบ้านเนาะหมดเนาะ
หกบ้านแล้ว แมน
โอ
ก็พอได้ขายอยู่
้พอได้ขายอยู่ถือว่าตลาดเกินที่
มือใดบ่ได้ขายก็แมนเมื่อ
แม่นเมื่อเนาะถือว่าบ่ลืมเมื่อนว่าจัง
บ่ได้คว้างไปทางอื่นดอกไปทางอื่นยันไม่ให้
เออ
โดย
แม่นแล้วเออเอา
ไป อยู่ดีมี
เดี๋ยวที่กันจักบวงแล้วน้ำป่าเนี่ย ฮะ
บ่โง่ปานนั้นติบ่โง่ปานนั้นติก็โทรหาติ บ่ถามมาเขาว่าผู้งอก
เจ็ดบ่ อืม อืม อ้าวมาเลยคักแล้วนะ
น้ำอันนั้นปรุงมันเฮ็ดน้ำต้มเด้อ
เฮ็ดน้ำต้มบ่
มันจึงบ่คาว
อ๋อปรุงใช่
ต้มหัวสิไข่แบบเวลาผสมหั่นน่ะนะเวลาไปผืสมเลือด
อ มใส่น้ำมัน
เอาต้มใส่แต่หัวสิไข่กับหัวข่า
น้ำ ใส่หัวไชหัวคาใช่
บ่ต้องใส่เกลือบ่ต้องใส่แป้งนัวนะ
อ๋อ
มันจึงบ่คาว
โอเค จัดไปฮะ ห้านค้าไม่อยู่ทั้งบ่ เออบ่อยู่ทั้งบ่ขี่รถจักรก็เห็นนกอยู่ชนมา อ่ะทุกคนทีมงานเราเฮ็ดได้ผม เอา ก็จะได้ตัดนะทุกคนบางช่วงบางตอนเอา ทีมงานเรานั่น ถือว่าจัดการนะ ทีมงานมืออาชีพพี่เดือต้าทุกคนเลย เฮ็ดตาเป็ด <coughs> ทางนี้ทีมงานก็มาเพิ่มได้ทุกคนเลยโอเค เต็มผู้ชายผู้สาว <coughs> พอ งานผู้บ่าวมาตำหลังเริ่มร้ายเลยพี่ โมมาตะดองมันบ่นี่ตะดองรวมมาเลยเนาะ เออคักคักคักเอาเบี้ยก็อยู่ในแก๊สนั่นแหละย้ายกัน เนาะ เอาเด้ คักล่ะ มีแต่ผู้สาวเด้ทุกคนเลย อันนี้แล้วคือว่าคดอยู่นอกเขาไปนั่งนำกันไปได้เออ พี่ปิดหน้าปิดตาทุกคนเลย
อันนี้สิกล้อง
สาวใส่ก็นี่
ยิ้มๆนึกว่าสิ
บ่คนสาวใส่ก็นี่ น้องผือโอ้แคมเซ่ได้กุ้งหลายได้ทางนั้นทุกคนเลย ปอโถ
แรงก็สิ
อันนี้เอาคือมาคดอยู่นี่ แน่บัดนี้เอาใช้ยกได้ไหม
ยก
เดี๋ยวใช้ไฟยั่งไฟมดนะเนี่ย เอา ตัวเด้
ยิ้มดีกว่าเจ้า
เอาโชคดีปีใหม่ช่วงท้ายปีเก่าอยู่ดีแม่งเอา ได้ผู้บ่าวก็หาแถวนี้แหละ ยังก็
มืดดำหวาว
มักผู้ใดก็เลือกเอานี่บ่าวดอกครับมันก็โสดเบาโคนนี่ เบาฮอนไดเบาฮอนไดทุกคนเลย
ชนะอะไรบ่เป็น
น้ำก้อนมีแต่รุ่นเย็นได้รุ่นนี้ แช่เย็นแบบจำกัด
เอาแล้วกินย่างน้ำก่อนเนาะ หนาวกว่าเรา
ถือว่าใกล้จากเฮานี่ประมาณอยู่จากหลักก็ประมาณ8เนาะ
บ่ฮอดแล้ววะ
บ่ฮอดบ่ป้อ
ประมาณอยู่
ฮะ
3-4 ลักนี่นะ
3-4 ลักบ่ ถือไกลสมควรเนาะบัดยามพ้นได้มาแบบใดสมมุติสิมาพี่ได้มาบ่
บ่เคยมาหาก็มา
อ๋อ
ออกเนี่ย
คันสิไปเมืองนี่ไปทางพุ่นเลย
ทางจิงจิบ
จากบ้านเก่งจิบ
โอ้ทางเจงจิบเนาะ
โพไซ
อ๋อเข้าโรงเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้เนี่ย หรือออกแล้วอยู่ห้องใดก่อน
ม.4
ม.4 ม.4 น่ะกระป๋องบ่ อ๋อ ได้ชื่ออะไรก่อน ลายชื่อแล้วบ่เนี่ย
ตัดอนาคต
<laughs> ผู้นี้ได้ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่ผู้นี้ก็
อนาคตของชาติ
บ่ได้เข้าเลย
บ่ได้เข้าเลยอ๋อก็ถือมีภาระเนาะเพิ่นน่ะก็ไปพุ่น ชื่อเขาโรงเรียนชื่อแบบใดชื่อเขาโรงเรียน
แต่
ชื่อแตง ชื่อลินได้จ้ะอินแตง <laughs> ญาติว่าชื่อลินอินแตง <laughs> เอาเป็นกันเองเด้อเอาเด้อ <laughs> ก็ พักผ่อนไว้ซะปีใหม่ ก็วันที่31สิเข้าปีอันน่ะ2025แล้วได้บัดนี้ ถือทางเบาดอกเพิ่นนี่ก็ได้ผู้เบาเพิ่นนะ <laughs> ถือว่า <laughs> เพิ่นนี่ได้เป็นผู้จัดมาบัดนี้ <laughs> ผู้ชายผู้สาว
ว่าเอาลีได้
มาเด้มาเพิ่มอีกเบาจึกเอกเลยทุกคนเลย ทางทีมงานเฮาก็นั่งเย็นกันไปเรื่อยๆถ้าพอครัวให้กินทาเด้อทุกคน
จบม.7 นะปี2000ได้
ก็ <laughs> พอครัวก็เก็บกันใส่นะ ได้เบาจึก
รุ่นเอื้อยมาจากที่
สบายดี
เออไปดิไปดิ
มากับไผนี่
ฮะ
มากับไผ
มากับหมู
โม
เออ
มา โมเลย
17ปียังหนุ่มอยู่เนาะ
อะไรก็
แม่นบ่
แม่นล่ะ
แม่นคือใช้แว่นรอแต่มื้อนี้
โอ้แสบตา
21 22
แสบตาไปยังเห็นตา
เออ จอบเหล็กวานนี่
เออว่าอันนี้แหละ
จอดเล็ก
มันบ่มีแนวอันหน้ากากใส่นะ
อ๋อ
เลยตาแดงหมดนะ
เข้ามานั่งเข้ามานั่ง
ไม่ธรรมดา
อุ่นเลย มาเข้ามา <laughs> เอิ้นชื่อเราได้บ่เลย ขอก็ฮู้แล้วล่ะเจ้าชื่อว่าเราได้ก็ฮู้
เอ้า บ่
ฮะ
ใช่วาน
ไปยัง
สิล่มงัว
สิลมงูอ่ะ
เออ
โอ้ยมันลูดเช้าเจ้ามาบ่ทัน
รูดเลย
บอกว่ามาแต่เช้าเด้อลูด
ตายแล้วอุตส่าห์เอาชีมา
<laughs> ลูดแล่นเข้าป่าก่อนเช้านะ
กินตับหวานว่ะ
โอ้ยถือนาก่อนถือนา
บ่แม่นได้สิเอาตับไก่ให้กินบ่กิน
ตับบาน
เออ
ปีเนื้อเป็นปีนัวเกลือคุใส่กับเรียบร้อย
คนละหวานเลยนะบ่กินน้ำดอกนะจ๊ะ
ว่าเรื่องเอาเข้ามานั่งมาดิเข้ามานั่ง เบาจึกเฮกเลอร์ได้ทุกคนเลยกำลังมาตำลังเลยคนนี้ผู้ที่11โมงกว่านะ มาอุ่นมาเข้ามาเอาเข้ามานั่งเป็นกระเด้งเราได้ทุกคนเลย ก็ชิไปเบิ่งทางพ่อครัวเฮานี่ทีมงานเฮาก็ไปเอาเบียร์นี่ ทีมงานเฮาเอาเข้ามานั่งเลยเด้อ2แก๊ส2แก๊สบางอย่างนี่หมดไปแล้วเรียบร้อยทุกคน มาอีก2เนี่ยได้จึกเฮกเลอร์มาอีกแก๊สหนึ่งเลยเป็น5เด้อทุกคนเลย พอ ไปเอาอยู่ไสนี่
อยู่พุ่นแล้วนะแกพุ่น
ไปเอานะแกผู้เท่านี้เฮาบ่มีเนาะ
หาแล้ว
เอาเด้อนะก็แก๊สนึงพอดีเป็น5ทุกคนเลย เป็นอะไรสิไปไส สาวน้องผือเอาดิ <laughs> สิไปไสนี่เปิ้นจะแหละ จู้ตะนะ โอ้ยดงดอง เปิ้นจะนะดอง
มาปลาซอยไหลปลาซอยจะสาว
สวยอะไรอะไรเปิ้นจะละ
ทรงจะสาว
ส่งเจ้าสาว
แม่น
แล้วนั่นนี่บอกเอาส่งเจ้าสาวก็ส่ง ทีมงานเฮาฮะ ส่งเจ้าสาว อันนี้ทีมงานพ่อครัวเฮาสบายดีทีมงานพ่อครัว ป้าตัวผู้บ่าวโสดโสดบ่นี่ ฮะ หมอนี่ได้จ้ะ โสดบ่อันนี้ก็โสดอันนี้ได้จ้ะ ร้อยทั้งร้อยมาเอาโอเคโอเค ถือว่าเบี้ยเอามาเพิ่มอีก3แก๊สทุกคนเลยบางยา2แก๊สแล้วกันละ ข้าวเดียวเนี่ย <laughs> ตื่นอะไรกันแน่ทุกคนเอาไปเรื่อยๆไว้จ้ะบ่มีกำหนดนะวันนี้ ผู้สาวกับสิกลับไปดอง ฮะ
เอาแต่ปีนี้จะทอปีหน้า
เอาปีนี้ฮอดปีหน้าผมพ่อถือว่า <laughs>
โอ้เห็นยังกินเนาะ
ต้มเป็ดต้มเป็ดบ่นี่
ต้มเป็ด
กินต้มเป็ดก่อน
ใส่รถเพเอง
โอ้ใส่รสดีได้เนี่ย
เดี๋ยวรถเพ
บ่ นี่วิธีการใส่นะประมาณนะ
เข้มนะใส่ลายนะ
นี่บอกไปจะน้อยเขาบ่จักดอกเข็มนะ
เออ
มัดหายแก
อย่าเฮ็ดคือบ่ไก่นะบ่แซ่บก็ว่าแซ่บตัวเองเฮ็ด
มันเป็นสูตรละว่าคันผู้ใดกินแซ่บแล้วได้เมียงามแล้วว่า
นะ
โอ้สูตรเบาไก่ นี่ปีกนัวเขาจะกินแซ่บ ปีกนัวนี่สูตรผมรน นี่ใส่ลายแซ่บลาย
โอ้
ใส่อีกนี่โอ้
สิบ่ได้ล้างหัวแล้วเจ้าหน่อยนี่ผมบ่มี
ใส่ลายแซ่บลาย มานี่เกลือ
เอาเกลือมาใส่อีก
ผู้บ่าวเสร็จมาเป็นแถวมันนะบ่มีผู้บ่าว
สมใช่แล้วบ่สมฮะ
ต้ม ยังจะน้อยพอละ
เกลือ
นี่
อันนี้จะเฮ็ดน้ำซุปยังอันนี้ต้มยังอันนี้
เอาสิต้มเป็ดนะต้มกระดูกมัน
ต้มเป็ด เออ
ซีดมันแล้วเอาไปเช็ดเลือดนะ
โอ้ยเหี้ยละ
สินัว ของแซ่บดีอ่ะ
แสดงว่าเฮ็ดอันเลือดมันจะเฮ็ดอันตาเป็ดเลือดแป้งเป็ดเนาะ
เช็ดตาเป็ด กระดูกมันต้ม
และกระดูกกระเดี่ยวมันแบบมีซี่นะก็มาต้มเนาะต้มมันเปื่อยๆเนาะสดเนาะ
แมน ส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วสิอันน่ะเฮาสิปิ้ง
เออ
ทีมงานเอาหลายได้มื้อนี้ได้
น่ะสั่นบ่ เอา
อ้าวยัง
ยาวปิด
กำลังก็บ่ได้กำลังอะไรถือว่ากินละเฮิงเติบแล้วทุกคนเลยจนชียานะ
หากินประมาณ5
มา
นาทีแล้ว
กาตาเป็ดบ่ซะ กาทายใกล้บ่ได้ยันมันเดืองทุกคนเลย เราเบิ่งใกล้ๆเอาเนาะนี่หลายคนได้
จากเด้อ
ทีมงานนะ
เซนเซอร์
ส่วนผู้สาวเพิ่นเมื่อบ้านใกล้ทุกคนเลยเพิ่นกลับแล้วซะบ้านน้องเพิ่ก็ใกล้กับบ่ต่ำกว่า7-8 ลักพุ่นนะ
จะฮู้ว่าผู้สาวจะกลับนะ
ผู้สาวประคูณ
อย่าเอานะ
เราเห็นความหล่อของข่อยเราจึงกลับ
อย่าเอานะพุ่นทู เจ้าพุ่น จะได้อยู่ยาก
หยอกเด้อทุกคน
หลายคนเป็นอะไรอิ่มอยู่ทีมงานเรายังเนาะยังกินอยู่ โอ้คือไรกัน
เขาว่าเขาบ่พอเด้อ
เขาบ่พอเซ็ตบ่เนี่ย
เขาบ่พอดอกคำว่าเขาบ่พอได้
สิได้มาหนึ่งไม้ได้มันเป็นกระเด้งเราได้บ่เนี่ย มาหนึ่งไม้นะเอาเลยบ่เนี่ย ถือว่าเอากันไปเรื่อยทุกคนนะ ก็หาจังมองแล้วตอนนี้
2:30
2 โมงครึ่งโอ้ยังบ่ครึ่งบ่คอนเอายองกันไปเรื่อย
แถวนั้นเขาบ่มักกินเลย พวกนี้มักกินแต่เลือด
ก็ถือว่าเริ่มเมาเริ่มซึมกันไรเติบนะทุกคนกินแต่เช้านะนี่ก็ตะเวนจังมองเลยจึ๊ก
5:30
5 โมงกว่าทุกคนเลยก็ถือว่าเริ่มค่ำ
ที่เขา6 โมงแล้ว
ตะเวนตกก็ชิมืดนะทุกคนเมื่อคืนก็ปิดไฟละทีมงานเอาก็หลายคนแต่แยกย้ายกันไปนะผู้ละคนก็เมื่อผู้ละคนก็ว่าชิมาจะหน่อยก็เบิ่งก่อนแต่คลิปเฮานี่ก็ได้อุ้ยหนาวป่ะ
หนาวเลยได้อยากนอนเลยได้
นะเบียร์นี่ยังแก๊สหนึ่งทุกคน ทีมงานเรายังมาต่อจ้ะเนาะ
นั่นให้ว่าแกะหนึ่งมันยังมีอะไรเงิน
ยังอีกอยู่ผม ปลาตัว
มันก็ยังประมาณเป็ดแกะ
ยังเป็นแก๊สอยู่เนาะเอาเดี๋ยวได้กันแนวก็ถือคลิปของเฮาก็เดินมานี่ก็จะได้จบได้ทุกคนถือว่าซ้ำนี้ได้
นั่นแหละ จังได้กะ
พบกันคลิปหน้า
เนาะ
เนาะ
จังได้กะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ
มือจุดท้าย สำหรับปีนี้นะทุกคนสำหรับปีใหม่
ส่งปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกคนไผเข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งนะ
ให้ทุก ให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้กับใครมี
ฝากติดตาม ให้ช่องเฮาจิงเฮกเลอร์พร้อมแล้วก็ไอ้ลำเงินพร้อมอีจังวะ
ถือว่าฮะ วิธีจะมา
ไอ้ลำเงินวิถีชาวบ้านทุกคนนั่นแหละ
ถือว่าไปของทุกคนเมาเลยเด้กินแต่เช้านี่
นั่นแหละอย่าถือสากัน มื้อสุดท้ายทุกคน
ถือว่าพบกันคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอกว่าสบายดีเอาบ๊ายบาย
ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ บ๊ายบายซา